ช่วงนี้นะคะมาติดตามหัวข้อประเด็นข่าวร้อนๆที่เกิดขึ้นในวันนี้กับช่วงของ Headline News ค่ะไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกค่ะ ปูปริศนางานเข้าคนร้ายงัดบ้านหรือเข้าของกระจายแต่เข้าประตูชั้นในไม่ได้วอนตำรวจช่วยทีเพราะโดนงัดมาแล้วห้าครั้ง ระดับน้ำที่บ้านหนองกาวอำเภอบางระกำเริ่มสูงขึ้นบ้านเรือนหลายสิบหลังถูกตัดขาดจากโลกภายนอก น้ำท่วมสูง แปดสิบ เซนติเมตรในย่านเศรษฐกิจอำเภอกบินทร์บุรีชาวบ้านกัดฟันสู้เชื่อไม่ท่วมหนักเหมือนปีก่อน ตำรวจพบถุงมือในรถที่คนร้ายใช้จี้ชิงเงินแบงก์กรุงเทพเป็นชนิดเดียวกันกับที่พนักงานขนเงินใช้ประจำเราจะติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในเรื่องเด่นเย็นนี้ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ